ตอนเรบเคยสูงก็จะหายเลยคนนะไปตรงไหนบ่

นอนนั่งทานทานก็นั่นทางนั้นทางนแลวเป็นน่นอนอ่อนอนพปีราตนเช้าขึ้นมาหน้าตาสวย่แล้วเมื่อเข่งไปจุ่แล้วเมื่อถึงเข้าไปหน้าตาจะใสดูกามขอให้สุขีสมดังใจขูขอล่าด้วยทานเต็มคอเหนี่ยงล้าน ที่ทีมงานเขาเอาไปเราไปทําอะไรเขาเอาไปเดาอย่างเดียวครับเดาอย่างเดียวงานนี้เป็นพิธีเท่านั้นไม่ถือก็ได้เพราะว่าสั่งไปอย่างนี้แม่ให้วิชามาแล้วเออเดาเป็นอาจินเออคือพอใครมีแคนปุ๊บนี่เดาเลยใชนในเฟรมนี่จริงจริงแคนไม่เป็นประโยชน์ขอดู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 ในเฟรมแคนให้มันเมื่อยเนาะอ่ขอดูขอดูขอดูพราะแขนเพราะใครถือแคนท่าตรงได้ท่าต้องได้รวมเข้ารวมออกต้องได้ต้องได้จังมันพ่อ เข้าแล้วมือต้องได้นะครับแล้วก็แคนต้องชี้ไปให้ถึงดวงพระอาทิตย์เท่านั้นทีนี้ตอนตอนนี้คือตอนบ่ายพระอาทิตย์อยู่ฝั่งไหนฝั่งนี้อ่าอันนี้อันนี้มันจะโอเคหลงหลงเสาหลงเสาพอซีไป45องศาเสร็จแล้วไหมปลายแคนตรงตรงตรงพระอาทิตย์ใช่ไหมครับกล้องไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้นนะแต่สา้ไปตรงนั้นก็ก็ก้องช่องตรงนี้กล้องช่องตรงนี้แล้วเราก็จะทำอย่างนี้เออเออด็กทำเด็ก อให้เขาตัแสดงว่าให้ถือใช่คนนั้นอ่ะแจ็๊ลองให้ให้ชูถืออ่ะให้ชูถือยูถือจะเป็นคนถือดิอ่ะเอนี่ใช่ใช่ใช่อ่ะยูถือเนี่ยกูกูทิ้งสายตาไปสามรอบแล้วมึงก็ไมู่แม่ใหญ่เปล่ามาเป็นอย่ามาทิ้งรู้ทางแม่สั่งมาแม่สั่งมาเอาโอเคแม่สั่งมาอ่ะมาเลยโอ้ยเอ้าอันนี้ของมีคู่อยู่ไหน FC หัวหมุนอ้าค ออนี่ของมีครูของมีครูใครถือเสร็จคนนั้นเด้าเลยเดาเด้าเป็นอาจิมแต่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 แ่แต่่แชื่อไม่เชื่อ่่่่่่่่แ เป็นแคดอัพเดินถ er ึงเดินตงเดินถงเดินเดินดังเดินเดินดังเดินเดินงเดินปปตึ้ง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 ตึวเจ้าของบ้นนี้ไม่เชื่อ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 เออผมไม่เชื่อเเเเเเเตึ้งเตะเตะเต้เตะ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 เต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  โอเคจบคลิปจบคลิปเพียงเท่านี้โอ้ยยอมเฝ้าลงเท้อยู่นี่แม่เฮ้ยมันมันมันไม่ได้แค่สามทีอันนี้คนที่สี่แล้วมันไม่ได้แล้วก็ก็เห็นเห็นได้ชัดนะครับคือคนไม่ได้ใช้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ใช้อัคือเป็นเรื่องธรรมดาอ่าตอนนั้นเข้อตุ้มนะครับข้ตุ้มเออแล้วอันนี้ของใครครับเนี่ย ออันนี้ขงไค่มูเมื่อกี้นี่นะคะเอฟซีค่ะชู้นะเขาทำให้เอฟซีหัวมุนเดิมเมื่อกี้นี้ขอโทษด้วยค่ะแม่เอาเอาเอาอันโทรศัพท์แม่ไปในพี่แฮ่ฮะแม่เข้าเฟสแม่เข้าเฟนไปไปพี่ชู้ไปเดี๋ยวดแม่แม่ต้องเปลี่ยนทุดใช่ไหมไม่ได้เปลี่ยนคนไม่ได้เปลี่ยนไงฮะ มาได right. ้ไงเขาเช็ดหรือยังเรียกยางจำลองเข้าเฟสนะครับจังมันพ่อเข้าเลยอ่อต่อไปนะครับก็จะเก็บเก็บรายละเอียดรายบุคคลไปก่อนนะครับเพราะว่าเก็บเป็นช็อตๆบอกเก็บเป็นช็อตๆไปก็ย่าแล้วจอาบริษัเดาเมื่อกี้นี่อ่าอันนี้เรา ขั้นตอนของเรานี้เราต้องทำยังไงครับนี่ตอนนี้เราจะสี่คนฮใช่สี่คนใช่สี่คนถ่ายเป็นตาถีแบแหวนเช่ไหมตอนนี้สี่คนเลยเข้าสี่คนเลยครับอ๋อเข้าสี่คนเลยก็ยยจบคลิปแค่น,นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดจับปัดคลายกดกระด,ดิ่งให้ยายด้วยคะ่ะ